จำนวน volume ของช่อง offer เริ่มบางเริ่มน้อย ปกติมันมีมากกว่านี้แต่วันนี้มันน้อยแสดงว่าสัญญาณทำมาแล้ว เจ้าจะลากแล้วนะครับ นี่คือสัญญาณเราเรียกว่าเตรียมทำถ้าเราอ่านได้เราจะเก่งมาก offer หนาโซนกลาง offer หนาโซนกลาง แรงเสนอขายมาก ขวางราคาเอาไว้ไม่ให้ขึ้นก็ได้ หรือกระแสไล่ราคากำลังจะ peak ฟังไว้ก่อนนะ หุ้นเวลาไล่ราคากระสูงจริงนะครับ แรงซื้อแรงขายมันจะมาหนาๆพอๆกัน แรงซื้อที่มีมากฝั่ง bid เหมือนไล่ราคา แรงซื้อฝั่ง bid ไม่ได้ไล่ราคา แต่เม่าหลายๆ คนที่เข้าตลาดมาใหม่ไม่รู้ ก็ต้องไปต่อคิวซื้อ เมื่อราคามันยกนึกออกใช่ไหมครับ มันก็กดไอ้ราคาซื้อบนสุดอะ ให้ลงมาอีกช่องหนึ่ง ราคาใหม่ก็ต้องไปตั้งแทน ดังนั้นคนที่ตั้งไม่ทันก็จะเหมือนว่าก็จะเป็นยอดค้างสะสมของฝั่ง bid นะมันก็จะกองมาอยู่ข้างล่างแทนเข้าใจยัง ดังนั้นมันเลยทำให้ตลาดรู้สึกว่าแรงซื้อค่อนข้างเยอะเข้าใจไหม มันจะทำให้ดูเหมือนราคาขึ้น ดังนั้นแต่จริงๆแล้วนะครับ กระแสไล่ราคากำลังจะ peak peak จริงๆ คืออะไรรู้ไหมครับ offer คนเข้ามาเทขายแต่ offer ช่องบนหมดไว ไออย่างเงี้ยราคาทั้งขาขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะฝั่ง bid หรือฝั่ง offer แน่นๆ มันกำลังจะถึงจุด peak จุด peak สุดคืออะไรรู้ไหมลัก volume ก็จะบางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเบา จุดยิ่งสูงเท่าไรของราคาที่ถูกลากไปจำนวน bid offer ก็จะน้อยลงเท่านั้น แต่ช่วงกำลังต้นๆของการไล่นะครับ bid offer จะค่อนข้างหนาเป็นแท่นในการต่อยอดธงขึ้นไปก็คืออะไรยอดแท่งเทียนเข้าใจยัง แต่สุดท้ายนะครับ ยิ่งบางเท่าไหร่มันก็จะบอกว่ายิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่แล้วจำนวน bid offer บางเท่ากับโอกาสทิ้งไส้เทียนยาวก็จะเกิดขึ้นสูง เพราะยิ่งขึ้นไปเบาเท่าไหร่มันยืนไม่ได้หรอกครับ ราคาก็จะร่วง เมื่อราคาจะร่วงลงมา มันก็จะต้องทิ้งไส้เทียนไส้เทียนคือ วันนี้มันขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่แสดงว่ามันก็จะ mark จุดสูงสุดไว้ แล้วราคาก็ถูกกดลงมาเรื่อยๆ ยิ่งถูกกดลงมาต่ำเท่าไหร่ไส้เทียนก็ยิ่งยาวเท่านั้น แสดงว่าแท่งใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดง ที่มีไส้เทียนยาวๆ ส่วนใหญ่ bid offer ตอนไล่ขึ้นจะเบา ก็คือ volume น้อยทั้งสองฝั่ง ส่วนบน offer หนาแรงเสนอขายมาก ขวางราคาเพื่อเพื่อหลอกเป็นแนวต้าน ขวางราคาเพื่อหลอกเป็นแนวต้านว่าเนี่ยถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้ มันจะวิ่งไปอีกไกลเข้าใจยัง นี่มันก็เป็นอารมณ์นะ เพราะนักวิเคราะห์ชอบสอนเขาว่าแนวรับกับแนวต้านเข้าใจยัง ในเรื่องการวาง indicator หรือเส้นต่างๆ เห็นไหมเขาก็ใช้อะไรเลยว่าจำนวนของ offer ที่หนานะครับ ก็วางเป็นแนวต้านที่โซนบนได้เหมือนกันนะ ระวัง อาจรอทำขึ้นรอบสุดท้าย บางครั้งนะเขายังไม่ให้ขึ้น แต่รอเก็บรอจังหวะหลาย ๆ อย่างรอข่าว เพื่อจะยิงเขียวใหญ่รอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทุบหุ้นให้ร่วง พูดง่าย ๆ ปล่อยของรอบสุดท้ายก็ได้ กดราคาเพื่อทิ้งไส้เทียนเคลียร์บนก็ได้ถ้า offer หนา มันเป็นเทคนิคทั้งหมดเลยเราจะต้องอ่านกับมันให้ได้ อันเนี้ยให้ดูเป็นหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ กี่โมงแล้วนี่ โอ้สามโมงครึ่งกว่าแล้ว โคตรเร็วเลยนะครับวันวันหนึ่ง bid offer ในวัฏจักรเจ้ามือเก็บทำไล่ปล่อย พี่ครับดูตรงนี้นะ เห็นไหมวัฏจักรเจ้ามือเก็บทำไล่ปล่อยก็คือปล่อยราคา เก็บโชคจะอธิบายคำว่า ห้า รูปแบบของ bid offer นะ เอามาใส่ในจังหวะเก็บเก็บยังไง เห็นไหมครับ bid บาง offer บางก็เป็นเทคนิคเก็บได้เหมือนกัน bid บาง offer บางเป็นเทคนิคเก็บ เก็บมันอยู่โซนล่าง มันใช้รูปแบบของว่า bid offer ที่บาง ถ้าอยู่โซนล่างเห็น bid บาง offer บางก็เป็นการเก็บของเจ้าได้ด้วย กับอะไร offer หนายังไม่ให้ขึ้น bid บางก็แปลว่าเก็บของต่อ ขวาง offer ไว้จริงๆไม่ต้องขวางทั้งห้าแถวก็ได้นะ ขวางแค่แท่งเดียวประมาณนี้ก็ได้ ให้มันมากกว่าตรงนี้สักเท่าตัว ก็เรียกว่าขวางแล้วเข้าใจไหม แสดงว่าไม่ต้องไอ้ห้าช่องนี่อุดมคติ แต่จริงๆนะแค่ช่องเดียวสั้นๆครึ่งแค่นี้ก็แปลว่าขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นถ้าอยู่โซนล่าง เก็บจังหวะเก็บก็คือยังไม่ปล่อยให้ขึ้น แสดงว่าเขาจะต้องขวาง offer ไว้นะครับ ฝั่ง offer ไว้ เน้นที่ช่องแรกนะ ช่องล่างลงมาเป็นแค่กรอบราคา แต่ช่องแรกเป็นนัยยะสำคัญว่าเจตนาไม่ให้ขึ้นจำเอาไว้ เห็นไหมครับ หรือสร้างกรอบ เจ้ากำลังเก็บหรือสร้างกรอบให้เล่นอยู่แค่นี้ไม่ให้ลงไปกว่านี้เสียกราฟก็ไม่ให้ขึ้นไปกว่านี้ถ้ายังไม่พร้อมจะทำแสดงว่าสามรูปแบบจังหวะเก็บของเจ้าก็คืออะไร bid บาง offer บาง กับอะไร bid บาง offer หนา หรือไม่ก็วางกรอบเนอะไหมครับ เป็นการวางกรอบให้เล่นอยู่แค่สามช่องสี่ช่องแค่นี้เอง นี่ก็เป็นช่วงจังหวะเก็บของเจ้านะ รูปแบบจังหวะเก็บของเจ้าจะเล่นแค่สามรูปแบบนี้เท่านั้นจำเอาไว้ให้ดี อ่า จังหวะทำลองดูจังหวะทำเมื่อกี้เก็บต่อไปก็ต้องทำจริงไหมจังหวะทำมีแค่ข้อเดียว ถ้า offer หนาถอน offer ออกให้หมดแล้วมาเติม bid ทำให้รู้สึกว่าแรงซื้อเยอะ เมื่อแรงซื้อเยอะ จะทำให้แรงขายไล่ราคาได้ง่าย แสดงว่าจริงๆ เจ้าปล่อยอะไรรู้ไหมเจ้าถอน offer ออกเพื่อปล่อยราคาให้วิ่งขึ้น เมื่อ offer จากหนาๆจำนวน offer volume หนาๆนะครับ บางลง ราคาจะวิ่งขึ้นได้ง่าย แต่ที่ทำให้ offer หนาๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะยังไม่ให้วิ่งขึ้น จึงขวาง offer ไว้นึกออกใช่ไหมครับ แต่เมื่อพร้อมแล้วการถอน offer ออกเท่ากับปล่อยราคาให้วิ่ง เข้าใจอย่างแสดงว่าจังหวะในการทำเจ้าจะเปิด offer ก็คือรูปแบบนี้เท่านั้นนี่คือสัญญาณในการทำทำก็อยู่โซนล่างอยู่นะ เก็บกับทำอยู่โซนล่าง ไล่อะเริ่มขึ้นมาอยู่โซนกลางกับโซนปลายแล้ว เวลาจังหวะไล่ราคาเห็นไหมครับมันก็จะ peak เห็นไหม ทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับตอนเริ่มต้นนะครับมันจะค่อนข้าง peak อย่างนี้เมื่อไล่ราคาไปแล้วสุดท้ายเมื่อไล่ราคาระดับหนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มเบาขึ้น bid บาง offer บางราคาก็จะขึ้นไปเบามากเมื่อราคายิ่งเบามากก็จะอะไรนะครับทั้งไล่ราคาขึ้นก็ง่ายหรือทุบราคาร่วงก็ง่ายเจ้าต้องการให้ไล่ขึ้นไล่ลงได้ง่ายด้วยแสดงว่าเขาจะไม่เติม bid เติม offer แต่ถ้าจะไล่ราคาถ้า offer ยังขายได้อยู่ก็จะเติม แต่ถ้าเห็นสัญญาณว่าแรงซื้อหมดใช่ไหมครับเขาไม่รอจังหวะให้มันหมดจริงเขาทุบราคาลงมาใหม่เพราะบังคับให้คนที่ซื้อไปนั้นขายในราคาที่ถูกแค่นี้เขาก็ทำกำไรเลยได้แล้ว อ่า ช่วงสุดท้ายก็คือปล่อย นี่คือเจตนาเจ้าหรือวัฏจักรของเจ้าเลยนะครับผม เห็นไหมครับเวลาจะปล่อยของนะครับ แรงขายจะเยอะก็คือ offer เห็นไหม bid จะบาง ย่าจะปล่อยของหรือทุบหุ้นให้ลงต้องใช้รูปแบบ bid บางยัดของใส่มือแต่ถ้า bid หนาๆถ้าขอเจ้าสามารถเช็คของจำได้ไหมเจ้าถอเจ้าเช็คตัวเองได้เลยว่า ตอนนี้ทั้งตลาด bid และ offer มีจำนวนเท่าไหร่กูลงไปเท่าไหร่บวกลบคูณหารก็จะรู้จำนวนจริงของตลาดจริงไหม เขาก็จะรู้ดังนั้นไอ้อย่างเงี้ยมากหรือน้อยเขาก็จะเตรียมของว่าถ้าขายขายให้เหลือแค่ไหนแล้วเหลือแค่เนี้ยพอกับทุบลงแล้วเก็บใหม่ไหมเจ้าก็จะเช็คของได้ดังนั้นนะครับ bid บางทำให้โยนใส่ bid นะครับแล้วราคาร่วงได้เร็ว ตอนแรก bid อาจจะหนาช่องแรกแต่หนาช่องแรกเจ้าก็ชอบนะเพราะกำไรเต็มๆเพราะราคาแพงที่สุดมันอยู่ในช่องแรกจริงไหมดังนั้นเมื่อเจ้ายัดขายในช่องแรกก็แปลว่าได้กำไรเต็มๆเมื่อช่องต่อไปก็ bid เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงผลคืออะไรรู้ไหมราคาก็ถูกลงแต่ก็ขายจำนวนน้อยลงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะกูถัวเฉลี่ยในช่องแรกแต่จริงๆแล้วกูไล่ราคามาตั้งแต่รินขายตอนราคาไล่ขึ้น ทุบลงเนี่ยเป็นการทำกำไรรอบสุดท้ายแค่นั้นเอง เห็นไหมครับเวลาทุบลง bid บาง offer บางได้นะเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าไม่มาสนใจ offer เจ้าแค่ต้องการอะไรไหมทุบฝั่ง bid อย่างเดียวให้หายแสดงว่า bid ยิ่งบางเท่าไหร่ offer โลกง่ายราคาก็จะดิ่งเร็วเพราะ bid หายปับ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 ถูกเหมาได้ง่ายพูดง่ายๆถูกของที่มีในมือเจ้ายัดใส่คำสั่งตั้งซื้อตั้งซื้อ เนื้อออกไหมให้มัน match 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 ราคาก็จะถูกลงไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับ จังหวะปล่อยของของเจ้า จังหวะปล่อยของของเจ้ามีไม่กี่รูปแบบมีแค่แค่นี้เห็นไหมครับที่ให้ดู bid บางกับอะไรครับ offer บางสุดท้ายนะครับการปล่อยของหรือการทุบหุ้นสนใจแค่ว่าอะไรรู้ไหม ให้ bid บางอย่างเดียวเพราะ bid บางเท่านั้นแหละครับมันยัดของใส่ bid แล้วราคาร่วงได้ง่าย offer ไม่สำคัญขอให้ bid บางเวลาขึ้นไปอะไรแล้วขึ้นไปบนยอดแล้วโซนปล่อยของไม่ว่าจะเป็นโซนกลางหรือโซนบนแล้วนะครับถ้าจะปล่อยของหรือทุบหุ้น bid ต้องบางจะทุบหุ้นได้แรง เข้าใจข้อนี้ไหมพี่ต้องดูซ้ำนะ เพราะเนื้อหาในวันนี้มันเป็นเนื้อหาสำคัญมากสำหรับคนที่มีเวลาเฝ้าหน้าจอ มันทำให้พี่เห็นทุกอย่างเลยนะครับว่าการเล่นของเจ้ามีเทคนิคแบบไหนการขวางราคายังไงอะไรยังไงทั้งหมด ภาพตรงนี้โชคลงให้หมดแล้ว ดังนั้นเอามาเปิดซ้ำดูกับคลิปนี้ย้อนกลับอีกรอบหนึ่งทำการบ้านกับคลิปนี้ให้เยอะแล้วพี่จะเข้าใจ bid offer ที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้น แต่ในหัวข้อ bid offer ที่มีนัยสำคัญปัจจัยรองรับ โชคเพิ่งอธิบายแค่อะไรรู้ไหมโซนราคากับวัฏจักรเจ้า ยังอีกหลายๆข้อที่ให้เปิดไปว่าที่มันเยอะๆไหมโซนราคาวัฏจักรเจ้าไล่เยอะๆยังมีหลายหัวข้อที่ต้องสอนแสดงว่ามันยังมีเรื่องให้เราต้องขยี้ใน bid offer ลึกกว่านี้อีกเยอะมาก เข้าใจข้อนี้นะสำหรับวันนี้ สรุปมาเหมือนเดิม โชคอ่านทุกคนนะ แต่บางครั้งกดไลค์กดอะไรมันไม่ได้กดได้ทุกคนเพราะมันทำให้ค้าง Facebook มันจะไม่โชคแสดงออกแต่โชคตามอ่านในทุกคนและโชคก็อ่านหมดทุกคนด้วย แล้วมีเวลาโชคจะตอบคำถามในไลน์ให้นะครับต้องขอโทษทีเพราะ งานเยอะมาก เมื่อวานก็วันแม่ โชคต้องให้ความสำคัญกับแม่ก่อนดังนั้นต้องขอโทษด้วยเพราะพี่ไม่ใช่แม่โชคขอโทษครับจริงแล้วนะครับพี่ทั้งคอร์สหนึ่งก็มีคุณค่าเพราะมันปูพื้นฐานละเอียดมากจริงๆนะแค่คอร์สหนึ่งก็เล่นกันรวยแล้วอันเนี้ยคอร์สสองเนื้อหาก็จะลึกแล้วก็คมขึ้น ดังนั้นนะครับเข้ามาแล้วใส่ใจและทุ่มเทเรียนคอร์สหนึ่งกับคอร์สสองไปพร้อมๆกัน อย่าเข้ามาแล้วมักง่ายกูจะเอาแค่ที่กูต้องการรู้ถ้ามึงแค่ต้องการรู้มึงยังกระจอกมึงรู้ให้หมดเลยดีกว่าไหมจะได้เก่งอันนี้สำคัญกว่า ขอโทษนะครับหัวงอกหัวดำโชคไม่แคร์เพราะโชครู้สึกว่าโชคเต็มที่แล้วทำไมพวกพี่ไม่เต็มที่กับตัวเองบ้างวะ แค่นั้นเอง อย่าลืมนะ โชคเป็นเด็กติดนะติดแดกมากด้วย ถ้าไม่พอใจสอนโชคก็เลิกสอนได้นะเพราะโชคไม่มาแคร์นะเพราะถือว่าที่ผ่านมาโชคก็สอนเต็มที่ไม่มีเหตุอันใดที่โชคบกพร่อง แต่ถ้าเรียนแล้วยังมักง่ายไม่สนใจเพื่อจะให้ชีวิตดีขึ้นเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตนะครับอย่ามาเรียนเลย พูดง่ายๆถ้าเป็นอย่างนี้เยอะๆแม้แต่คำถามโง่ๆที่ถามมาไม่ทำการบ้านอะไรมานะครับโชคเห็นแล้วโชคก็เพลียจิตทำไมไม่เรียนวะถามไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้ที่สอนคือเข้ามาไม่สนใจที่จะพัฒนาตัวเองเข้ามาแล้วพัฒนาตัวเองหน่อยอันนี้ขอบ่น อย่าให้โชครำคาญจนถึงขนาดที่ว่า เลิกสอนเถอะ ตอนนี้โชคยังสนุกเพราะมีพี่หลายๆคนสนุกกับการเรียนสนุกกับการเล่นเพราะเขารู้สึกว่ามันใช่มันเก็ตมันได้เงินมันสำเร็จโชคก็เลยรู้สึกว่าอ่ะตรงนั้นยังเป็นแรงใจให้โชคอยู่ได้ ดังนั้นนะครับ ความรู้สึกโชคอ่ะบอกแล้วโชคเด็กติด อยู่ๆมาเปิดตัวมาเปิดหน้าไลฟ์สดขนาดนี้ก็เทพแล้วปกติโชคไม่ ดังนั้นกำลังจะบอกว่า เต็มที่ในโอกาสที่มีอย่าเสียโอกาสนะเพราะเพราะโอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอ่ะ มันมีไม่บ่อยหรอกสำหรับคนคนหนึ่งในชีวิตหนึ่งนะครับ สรุปมาทำการบ้านมาแล้วโชคจะตรวจ สรุปมาใต้โพสต์นี้นะวันนี้สอนอะไรเข้าใจอะไรบ้าง พี่ครับดูแลสุขภาพดูแลคนที่รักห่วงใยคนที่รักเราให้มาก ที่สำคัญดูแลตัวเองให้มากๆกันด้วยนะครับพี่ รักนะครับท่านพี่สาวท่านพี่ชายทุกท่านและพนักท่านสวทุกท่านขอบคุณครับผม